พี่น้องมาเบิ่งค่ะนี่ตำบักหุ่งแม่ย่า แม่ย่าแต่งให้ตำให้พร้อมค่ะโอ้ย แม่ย่าพี่น้องเป็นคือแม่ย่าเพ็กบ่ค่ะดีดีเบิ่ง แต่งแนวกินไว้ให้ลูกไผ่ ย่านแต่บ่ได้กินค่ะพี่น้อง ป๊าดเป็นตาแซ่บคัก ซิมเบิ่งก่อน แซ่บบ่ โอ้ยน้ำลายไหล แซ่บคักค่ะพี่น้อง
สดคำใหญ่ๆ เอ้ยพู้นแหล้ว สดใส่สดใส่เอ้ย เป็นตาแซ่บแท้วะน้ำลายแตกนำแล้วเว้ย
แซ่บอีหลี หัวหอม
เอาให้ ล้นซ้อนพู้นเบิ่งกันน่ะจักคำกันน่ะฝากพี่ต้อนน้อง สดคือบ่าวเชนเป็นหยังเฮ้ยพู้นแหล้ว
คำใหญ่ๆ จนล้นปากคุณ แซ่บคักแซ่บแน่
บรรยากาศก็ดีดี
อยู่ข้างกอไผ่
ฟังเสียงลมพัดไผ่ไปนำ โอ้ น้ำลายแตกนำ สดคักสดแหน่อีหลีเนาะเจ้าเนาะ เฮ้ย
แซ่บเนาะ กินอยู่บ่
กินแล้วเนาะ เบิดเราบ่ยังเนี่ยโอ้ยสดเอาสดเอาจังซี่บ่
เดี๋ยวเพ็กเอาไว้ให้บ่าวเชนกินน้ำก่อนค่ะเพิ่นน้ำลายแตกแล้วจับกล่องเด้อค่ะพี่น้องแซ่บคักอีหลีตำส้มบักหุ่งแม่ย่าเด้อค่ะพี่น้อง
เออ